คดีธรรม EP เจ็ด สลากกล่องเดียวกำไรหลอกทั้งชีวิต เธอแค่หวังจะลงทุนเล็กๆ กับคนที่ไว้ใจ ผู้หญิงชื่อโบชวนเธอลงทุนซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่องละ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ้างมีหุ้นส่วนกับยี่ปั๊ว สี่สิบ กล่องได้กำไรงวดละ สองหมื่น บาท เธอเชื่อเพราะเธอเคยเล่นแชร์กับโบมาก่อน จึงโอนเงินไปถึง สาม ครั้ง รวมแล้ว สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่วันที่ต้องปันผลโบหายเงียบ สุดท้ายตรวจพบว่าโบไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย ไม่มีสลาก ไม่มีหุ้น ไม่มีอะไรเลย มีเพียงบัญชีรับเงิน และคำโกหกตลอดทาง นักจิตวิทยาจาก University of Exeter พบว่าการถูกหลอกซ้ำมักเกิดจาก ‘อคติจากความสัมพันธ์’ หรือ Relationship Bias เมื่อเราไว้ใจใครบางคน เรามักจะมองข้ามสัญญาณอันตราย และตัดสินใจจากความสนิทมากกว่าข้อมูลจริง พระไพศาล วิสาโลเคยกล่าวว่า ความไว้ใจเป็นสิ่งดี แต่ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องกรอง ธรรมะไม่สอนให้เราไม่ไว้ใจใคร แต่สอนให้เราเท่าทันใจตัวเองเวลาหวังมากเกินไป